สวัสดีครับพี่น้องครับ เดี๋ยววันนี้แอดมินสิพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งตัวเลขนะครับ เกี่ยวกับเรื่องงูเข้าบ้านนะครับ บางท่านก็ว่ามีโชค บางท่านก็ว่าอาจสิมีเคราะห์นะครับ อ่าสรุปแล้วก็มีถึงเคราะห์ถึงโชคเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า อ่าคันเฮามีโชคแล้วเฮาก็ไปสะเดาะเคราะห์นะครับ เดี๋ยวสิให้พี่น้องไป รับชมรับฟังจากน้องนนทิยานะครับพาพี่น้องไปรับชมครับ
ที่สิบสอง
อันงูอิหยังก็แม่ใหญ่เข้าบ้าน
งูสิง
งูสิง งูสิงตัวใหญ่บ่ค่ะ
โตปักไง
อา
มันบาเอา
มันมัน มันเคยเข้าเรือนเพิ่นจักเที่ยบ่
มันเคยเข้า
อ๋อ
ปีกายนี่มันก็เข้าเขาก็ไล่หนี
ปิ
ไปมันหูไงแม่ลี่มองน้ำไหลออก
อ๋อ มัน มันเข้าทางท่อบ่ค่ะ
เขาทางมองน้ำไหลออกไป
เออ ๆ ๆ
บัดนี้มัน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 ก็หลุม
เออ
มันก็บืนเขาในเงี้ยเขาก็เห็น
อ้าว
เขาไล่ออกดีดี
บ่ มัน มันไปเฮ็ดจั่งใดอยู่บัดนี้
มันก็เบียดไปเรื่อยทุกกระเบียง
เว้ย ตาย้านแท้
บัดนี้เจ้าเขียว
แต่ว่าบ่เฮ็ดหยังคนแม่นบ่
บ่เจ้าเขียวปะ มึงจะขวาดกูที่น้ำมือละ
เว้ย
ได้เลยเข้าไป
ว่าเพิ่นมาให้โชคให้ลาภเนาะแม่ใหญ่เนาะ
เปิดไม้ส่งอะไรล่ะ
เออ
นี่ที่เรากกเตาอยู่ห้องน้ำมันน่ะ
เข้าจักโมงแม่ใหญ่ หลานก็บ่ได้เข้าบ้านเนาะ
เอามันนั่น มื้อเช้ามันมันสิไปใส่บาตรทำบุญไหม
อ๋อ สิไปใส่บาตร อ๋อ ตอนเช้าหนูมาใส่บาตร หนู หนูว่าอยู่ป้าเล็ดคือบ่มาใส่บาตร หนูมาใส่บาตรพวก
มันสิไปวัดมันมาเก็บดอกไม้
อ๋อ เพิ่นสิไปวัด หนูว่าป้าเล็ดคือบ่เคยมา
ได้ป่ะ
คือบ่เห็นมาใส่บาตรน้อหนูออกมาใส่บาตรมื้อเช้านี้
กลับมามันเลยว่ายายปะนะ ปลาไหลโคกเขาเฮี้ยนข่อยปะนะ
อ๋อ ปลาไหลโคกเขาอ๋อเพิ่นเพิ่นว่าปลาไหลโคก
ปลาไหลโคก
เพิ่นบ่ได้ว่างูเนาะ
เออ บ่ไปเลยว่าปลาไหลโคกหยัง
อืม ๆ
โตมันเคยมาล่ะมันนะดำคือ
ได้ ได้ ได้แต่งหยังบ่
บ่เขาก็แบบ
ก็มีแต่เว้าเอาเนาะเออว่าโชคโชคเอาเลยเนาะ
ทำโศกเอาเลย นี่แต่ว่าโศกแต่ปะนะให้โศกให้ลาบ
คืออยู่กับปากเนาะยายเนาะ เว้าดีก็ดี
บัดนี้ ผัวเขาก็แช่งถุงปุ๋ย
อือ ๆ
เอาไม้ต่อต่อแม่รี่มันก็เข้าไป
อ๋อ บ่ บ่ บ่หนีตั่วหนิ
บ่
รู้คักเนาะ
บัดนี้เข้าไปแล้วมันก็
ไล่ไล่เข้าถุงปุ๋ยเลยติ
ไล่เข้าถุงปุ๋ยมันก็มัด
อา ๆ
ให้เขากลมสี แนวงูว่าตายเนาะ
อ๋อ เอา เอาไปปล่อยติบัดนี้ยาย
เอาไปปล่อยพุ่นแล้วฝากสามันพุ่น
อ๋อ
เขากลมถือถุงปุ๋ยขึ้นเลยเจ้าวันนักที่กระเดียมมันตกไง
อืม บ้านเลขที่ตัวใดบัดนี้ยาย
สิบสอง
อิหยังเกาะ
สิบสอง
สิบสองอืม
เออมันเลยว่างูนี่มันมีเจ็ดมันเลยคือสิบเจ็ด
ตีสิบเจ็ดนำ เอ้า
มันมาคันงูลูกเสียบกะตีสิบเอ็ดมันน่ะบอกไป
เอายาย อั่น เว้าใหม่คือใหม่เนาะ แต่ก่อนนี่ หนู หนูมาอยู่บ้านใหม่ใหม่เคยเห็นงูเข้าบ้านหลังนี้แม่นบ่
เออ
บ้านเลขที่ห้าสิบเอ็ดนี่
เออมันก็ออกเลย
อั่น ตอนนั้นเป็นงูหยัง
ก็งูสิงนี่ล่ะ
งูสิงคือกันนี่บ่
เออ ก็โตโตยังไงล่ะ
อ๋ออั่น
บักบักวันก็อุ้มได้เอาไปปล่อยหน้าได้เหียง
ไปปล่อยคือกัน ก็
บัดนี้เอาพ่อใหญ่มาทำบุญ
ก็ออกเลยแม่นบ่ยาย ทำบุญเรือนบ่คะ
มาเสียเคราะห์
ก็ออกแม่นบ่
เสียเคราะห์ให้
บ้านเลขที่ก็ออกแม่นบ่
เลขก็ออก
เอ้า บ่ถ้าถ้าจำบ่ผิดตอนนั้นนั่น
บัดนี้ เอ้า
หลาน
อีพรนอนมันเลยไปเกี่ยวอีพรนอนไปนำผ้าห่ม
ว้ายมันมันเข้าไปอยู่นำคนเลยติ
มันเข้าไปกระเบียงมันยิน
เออๆมันเย็น
บัดนี้มันก็นอนนำคนเลยกับเกี่ยวผ้าห่ม
อา
ผู้ใดก็ยายยายมันแล่นออกมา
เออมันบ่บอกติ
บอก
อา
ยายมันหางูไปนะ
อา
งูมีไสนี่อยู่หมองพรนอนมันเป็นเล็กน้อยเนาะ
อืมๆ
ยายเลยว่ามึงอัดประตูไว้ทางนี้ยายสิไปอัดไว้ไปบอกลุงหนุ่ยมึงมาไล่
อืม
เขาไล่ไปเมลี่
มันเฮ็ด
ย่าง
ฮะ
ไปไต่ตู้โดนโลโดนโดนมันไปไว้บ่ได้มันมืน
เออๆๆ โอ้มันมึนกระเบื้อง
บัดนี้ปืนไป บัดนี้เขานั่นต่อขึ้นมา
อา
จัดมาจัดมา มาอยู่กลางเดินบักบอลมันก็ไงเลยเนาะ
อา อา
ทิ่มบะแพร่ประตูใส่
เฮ้ย
มันก็จับเกี่ยวเขาเลย
โอ้ตุ่มผ้าแพรเอาเลย
เอาบะแพร่ตุ่ม
ตุ่มผ้าแพรห่มเอาเลย
เออบัดนี้มันก็เอาไปเลยขี่รถไป ไป
ขี่รถไปปล่อย
ไปปล่อยสายอยู่เดียงพุ่น
เฮ้ยหนักขี้กระเดียมเนาะ
โตบักใหญ่เลยโตนี้เลยก็ว่า
ตัวใหญ่คือกันแม่นบ่
โตใหญ่คือกัน
อย่าบอกเด้อว่าตัวเดียวกันเนาะยายเนาะเพราะเรือนเพิ่นอยู่ใกล้กันเนาะบ่แต่เว้าใหม่คือใหม่แต่หลายปีแล้วเดะที่บ้านบ้านเลขบ้านเลขที่ห้าหนึ่งที่งูเข้าแล้วมันออกเนาะยายเนาะ
มา เออ เอา เอาเอาเอาพอใหญ่มาเสียคอดอยมันอยู่
อา
ตั้งแต่พุ่นล่ะ
พ่อใหญ่ใดมาเฮ็ดพิธีให้
พอใหญ่ว่อน
อ๋อพ่อใหญ่วอน
ก็เฮ็ดข้าวเฮ็ดแล้วเพิ่นก็เอาหนี
การน้องเคยเว้าให้ฟังอยู่ว่างูงูเข้าเรือนหลังนี้หนูก็เลยถามว่างูหยัง
อืม เออ
งูสิงเลาเลยว่าคันงูสิงเข้าข้อยบ่ซื้อคันงูลูกเสียกเข้าข้อยซื้ออยู่ว่าซั้น
งูลูกเสียกก็ขึ้นไปดูดูดู
บัดนี้เลขออกออกอีหลีเนาะจั่งจั่งมาเสียดายไทเรือนเพิ่นถูกหมดบ้าน
ออกอีหลีก็สิ บัดนี้ อีอีนี่ก็ซื้ออยู่ก็ถืออยู่
อืม
แต่ว่าสูคือว่าเอาเล็ดอีเล็ดมันก็ว่า มันจังละข่อยบ่รู้จัก รู้จักโพดเพิ่นทางมักตัวอื่นมันซื้อน้อย
อืมบ่มักบ่บ่มักห้าหนึ่งตอนนั้นเนาะเว้าใหม่คือใหม่เนาะยาย
บ่ บัดนี้ อืมบัดมันอีพอดมันก็ตาตีพื้นลื่นเนาะมันย้านสั่นโดดๆพักกระตูก็อัดนี่นี่
อา ติ
มันนั่งแต่ว่าไปเขา
เอายายแล้วมื้อนี้มันหัวแต่วันที่ห้ามีคนมาขายลอตเตอรี่แล้วบ่
มาแล้ว
บัดนี้เพิ่นเหมาหลายแล้วติหนึ่งสองสองหนึ่งนี่
เพิ่น มันเอาหกไป
หนึ่งสองแม่นบ่
อืม
อืม
มันมันเอาอีหยังแน่ล่ะ จักไปจังแน่ล่ะหังหกใบมันเอา
อืมแต่ว่าหนึ่งสองก็มีแม่นบ่บ้านเลขที่เพิ่น
เออเลขบ้านนั้นหนึ่งสอง
ที่ที่บ้านเลขที่งูเข้านี่หนึ่งสองแม่นบ่ยาย
เออ บัดนี้เลยเว้ากัน
อ๋อ
ดิ มึงเอาสิบสองอ่ะมึงก็บอกสิบสามได้เลยบาดนี้
โอ้แต้มหนึ่งยายว่าขึ้นแต้มหนึ่งเนาะ
บัดนี้มึงคือว่าเอาว่าข่อยว่ามาข่อยจะเอาสิบเจ็ดมันว่า
อืมเลาบ่มักเลาเลยเอาสิบสองกับสิบเจ็ด ความหมายเลาว่างูนี่เป็นเจ็ดบ่
บัด เอองูเป็นเจ็ดมันเลยเอาตีสิบเจ็ด มันเลยกลับไปกลับมาข่อยมาจังสี่มันว่า
อืม เออเดี๋ยวเดี๋ยวเลามาสิถามเลาเบิ่งเนาะ
ถ้าถามมันโลด
อือจั่งถ้าถาม
มันสิว่ายายฝันนั่นเจ้าฝันบ่เมื่อแรกเจ้าฝันเด้อมันบ่ว่าดอก
อืม
แต่ว่าเด็กตาม
บ่ยายตั้งแต่ยายฝันงวดที่มันออกหนึ่งแปดยายฝันได้ศูนย์หนึ่งแปดแต่เท่าปานนี้ยายก็บ่ทันฝันเลยติอ๋อ
บ่ นอนอยู่ซื่อๆบ่ฝัน
<chuckles>
หายเจ้าไหวลงไป
อ๋อยายบ่ค่อยฝันเนาะโดนโดนฝันแม่นแต่ว่าช่วงนี้ก็บ่ทันฝันเลยแม่นบ่
บ่ บ่ฝันเจ้ามายายว่าพุ่นละมือพุ่นใกล้ๆจังเอา
อืม
มันก็จำง่ายๆหรือมันสิไปออกตัวได้ได้ป่ะ
อืม
ยายข่อยมักคันเฮาเอาใบไม้สิสนุกเลือกมันวางที่
อืมป้าเล็ดเพิ่นสิบอกบ่น้อว่างูเข้าเรือนเพิ่นนี่เนาะเพิ่นสิ
เด็กมากว่า บอกโลด
แต่ว่าแต่เก่าเพิ่นก็บ่ตั๋วเดะ
บัดบัดนี้เพิ่นไปเว้าอยู่เฮียนใกล้ท้องมัน
ติเว้าแล้ว
กินข้าวนำกันมื้อเช้านี่
เว้าแล้วแม่นบ่
เออ
ให้เพิ่นคืนมาก่อนเนาะพี่น้องเนาะถ้าถามเพิ่นว่างูเข้าเรือนนำนั่นแหล้วก็ต้องซื้อหนึ่งสองสองหนึ่ง
เดี๋ยว บัดนี้ เออ มันทั้งบุญทั้งลางเออ
ซื้อหนึ่งสองสองหนึ่งแล้วเพิ่นซื้อหนึ่งเจ็ดเพิ่นก็ต้องซื้อเจ็ดหนึ่งนำ
จังมาได้ว่า โตใหญ่บ่ เพราะว่าเฒ่าเขียวจะจะไปเฮ็ดของข่อยแล้วก็จะกับผมเอาไปปล่อย
อืมเพิ่นว่างูมาแนวนี้บ่ให้เฮ็ดเด้เพิ่นมาให้โชคให้ลาภบ่ให้ฆ่าให้เอาไปปล่อย
ก็บ่ มันเลยว่าโชคโชคเขาจะมาให้รางวัลตัวนี้มันเลยว่า
อืมถ้าถามเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
เขาปล่อยเนี่ยแกงทงปีถึงเขาดอเขาเนี่ย
เข้าง่ายๆแม่นบ่
เขาง่ายๆแต่มันมันมันไปบ่ได้มันติดกาว
เออหมื่นหมื่นกระเบื้อง
มันมึน
มันเหมือนกับเวียง
อืม
อืม
อ๋อ
อันแม่น
มัน
เฮตันเจ้าเห็นนำเพิ่นบ่
บ่แล้วให้มาดูนี่
อืม
หมู่ตะมาว่าได้ยินข่าวว่างูเข้าเรือนเพิ่น
บ่แล้วมันจะสิมานี่
นี่แม่ใหญ่เว้าอยู่นี่
มันมาหากูมื้อเช้ามันไปวัด
ยังว่าถ้าถามว่า ว่าป้าเล็ดซื้อลอตเตอรี่หลายแล้วเลยสิถามเพิ่นนี่
มันเดี๋ยวมันก็มาดอกกันกว่ามันมา
อ๋อมันคือยางไปหนีมาหันยาย
กลับไปนี่ล่ะหนูสิถามเพิ่นว่าเพิ่นงูเข้าเรือนเพิ่นนะ
เดี๋ยวมันก็ขึ้นมา
ตัวใหญ่บ่ยายเจะเห็นบ่
มันเข้า โตบักใหญ่มันว่าจะมันนักอ่อนตรงเขากลุ่มจะตื่นเอาไปปล่อยพุ่นสาตากสากันออก
ปล่อยหน้า
เพราะว่าหนูจำได้ว่าปีนั้น
มันเลยว่าเขาเจ้าที่เจ้าทางมันขอเอา
ปีนั้นมันเข้านี่ นี่นี่ ยายตันมันเข้าบ้านหลังนี้ปีนั้นบ้านเลขที่ห้าหนึ่งมันออกเต็มๆเลย หนูถามว่างูหยัง
เฮียนมันสิบสอง
หนูหนูถามว่างูหยังเพิ่นว่างูสิงหนูเลยบ่ซื้อนำ
มันมันมันเอิ่นปลาปลาไหลโคก
หนูว่างูสิงเขามันบ่แม่นว่าซั่นบัดนี้จั่งออกเต็มๆเลย
มันเอิ่นติ โอ้มัน
โอ้ยก็มาให้โชคมันว่า
โอ้มันเอิ่นปลาไหลโค
เพิ่นเอิ้นปลาไหลโคก
ปลาไหลโคกมันเลยบ่มีฤทธิ์
อ๋อปลาไหลโคกบ่มีฤทธิ์
นี่ บ่มีฤทธิ์เลย
อืม
แม่นงูหยังคือกัน
อืม คันเป็นฤทธิคือบ้านหลังนี้เนาะ
ที่เตรียมตัวนี้
ปีนั้นงูสิงใหญ่นั่นแหล้วเข้าเรือนเพิ่น
บอกกันอยู่มันก็จักความเบาความบา
เออมันว่าเพิ่นมาให้
อืมปลาไหลโคก
มันเบาเป็นเนาะ
เออ
เอามันขอไหมเมื่อไหร่มันจุดธูปไว้
เพิ่นขอ
ที่
ขอ
โอ้มันโข
ทางนี่
อ๋อขอ อือขอ
เราก็กล้วยกูนั่นจะมาขัดหาจะมาถูกกัน
อ๋อแต่งขันห้าขอ
มัน
มันข
อ๋อ เพิ่น
หาขอเอา
อดี
ก็เลยมาให้จั่งซั้นเนาะ
ขอเจ้าที่เจ้าทางมันบ่
ก็บ่แน่เดะเนาะยายเนาะ
บ่นี่
เดี๋ยวฟังยายเว้าก่อนนะคะ
มันมันบ่คือหมู่เอี่ยมันดิ
เลาเฮ็ดหยังเกาะยายเลาจุดธูปขอโอ้แต่งขันห้า
ขันหา ขันหาขอเจ้าที่เจ้าทาง
ขอน้ำเฮียนน้ำซ่าน
เออ
ลูกหลานนางบ่มีแนวเฮ็ด
ก็บ่ ก็บ่แน่เดะเนาะ
หาอยากหากิน
ก็บ่แน่เดะเนาะ
ขออยากขอกินบัดนี้แต่มาเฮ็ดรถบ่ได้มันก็เว้า
ซ่อมรถบ่ได้แม่นอยู่เพิ่นว่ารถคันใดซ่อมยากเพิ่นแต่งขัน
สอบงานนี่มันต้องให้น้ำหวานโลดอืม
แต่งผ้าหวานแต่งผ้าหวานคราวเดียวซ่อมได้ซ่อมได้แล้วก็
เลี้ยงผ้าบานโลด เท่าเขียวนี่ตีมือเจ้าของจะบ่จักเที่ย
ก็เจ้า ไอ้เจ้าของรถเพิ่นมาเอาก็ได้เงินเพิ่นว่าคันใดซ่อมยาก
เออคันนี้จังซี่มันบ่ได้บ่ได้เงินเขากิน
แม่นอยู่แล้ว อยู่ความเชื่อของคนเนาะยายเนาะ
บัดนี้มือจังได้กี่มันน่ะมันมันปลูกเราทางนั้นเนาะ
อืม
มันไปขวาทางกอกล้วยทางนั้น
ไปซื้อลอตเตอรี่เสีย
เดี๋ยวถ้าถามเลานะให้เลา
เขา
ไม่ได้มาขาย
มาก่อนเนาะ
ไพ่
ลอตเตอรี่
พี่น้องเนาะ
มาเมื่อเช้านี่
เจ้า
ปลาไหลโคกเข้าเรือนเจ้าติยาย มันเฮ็ดจั่งใดอยู่เพิ่นเฮ็ดจั่งใดอยู่
มันติดกาวยังมาถามสอง
เอาคือเอาหมู่หมู่หมู่เจ้าหมู่เจ้าเอากาวไปใส่หยังในเรือน
เป็นทางหนูสิ
เอากาวกับหางนู้นเนาะ
เออกาวหางหนูบัดนี้งูเลยเข้าไปติบัดนี้
มันเลยเข้าไป ยายไปเห็นตอนแต่เขียว
โตใหญ่บ่เจ้าเห็นโตบ่
โอ้ยแต่แต่เอาเป็นไปปล่อยพุ่นเนาะว่าเจ้าพี่เจ้าเฮียนเจ้าซ่านเพิ่นมาให้สุกก็เลยเพิ่นไปปล่อย
อ๋อ โอ้มาให้โชค เจ้าคิดว่าเพิ่นมาให้โชคได้ยินแม่ใหญ่เพิ่นว่าอั่นเจ้าซื้อลอตเตอรี่ไว้นั่นนะข้อยก็เลยว่าเอ้าป้าเล็ดคือสิได้เลขแต่หัวปีแท้ซื้อบัดนี้เลขเรือนเจ้าโตใดบัดนี้เอ้า
เอา พอแต่เพิ่นพอแต่มันเข้าแล้วก็
สอง ตั้มพี่บ่
โอ้ยมันก็บ่ใหญ่ปานนั้นเนาะ
โตโตทอแขนหรือทอทอด้ามมีดนี่บ่
จำดำมันเสียมบ่
นี่วะ
โอ้ยมันก็ใหญ่กว่าตัวนี้แหละเนาะ
อืม
ก็จะว่ามันบา
ทอแขนเด็กน้อยได้เนาะ
อืม
มันขดไปขดมาจนมาถึง
ป้าเล็ด
ไม่ใส่วะ
ทงปุ๋ย
โอ้ยใหญ่ตัวของคุณต้องปุ๋ย
เอาเอา
โอ้ยหนักกว่าโยนพุ่นแล้วเนาะ
มันนักอ่อนโยนนั่น
บ่
อันนี้มันตัวน้อยพุ่นนี่
ซ้ำดามเสียมพุ่น
ติตัวใหญ่กว่านี้
ซ้ำทั้งหัวนี่บ่
งูหยังป้าเล็ด
ไม่
อันดำๆนั่นน่ะงูสิง
งูป้าเล็ด งูสิงอ๋อ
งูคู่ อะไรคู่
อะไร
บ่เรื่องผมยังหนูบ่รู้กี่
เอาเอาเอามองมองสิถามบ้านเลขที่เจ้าตัวใดก่อน
สิบสอง
สิบสองอ๋อคือว่าเจ้าแม่ใหญ่ว่าเพิ่นเจ้าซื้อลอตเตอรี่ไว้หลายรางวัลที่หนึ่งเจ้าเบิดแล้วบ่
เอาหมดแล้ว
ไปเอาหมองไม่ตัว
แม่จั่งใดสิได้พี่น้องถ้าเอาใกล้เคียงเด้อเพิ่นว่ารางวัลที่หนึ่งเพิ่นเอาเบิดแล้วพะนะ
พูด หาหมองอื่น
มัน
มัน
มันก็นะแนวเฮาก็กลับพร้อมเนาะมันก็เลยเป็นหลายตัว
ผู้อื่นมากอะ
อ๋อซื้อหนึ่งสองสองหนึ่งบ่เจ้าซื้อไว้
หนึ่งสองสอง
เออบัดนี้กับสิบเจ็ดหมู่พ่อใหญ่ตัดไม้ก็
สิบเจ็ดมาแต่ไสบัดนี้
หมู่พ่อใหญ่ตัดไม้ก็เลยว่างูมันเป็นหนึ่งเป็นเจ็ดที่มันก็เลยซื้อนำพระเจ้า
หมูมันจะตัดมาอยู่ข้า
อ๋อ
มา
ไหม
โอ้ซุมตัดไม้ยู
ยกค่ะ
บ้านไหนขายสิ
คาเพิ่น
บ่บอกเพิ่นมาเอาเฮ็ดวัด
บ่เอาไปเฮ็ดวัด
โอ้นี่นั่งนั่งนี่
ขอ เออ แต่ว่าซั่นไม้ยกค่าถ้าหมู่พ่อใหญ่บ่มีวังเอาก็บอกหมู่เพิ่นไปเอาไปเอาโลดอยู่ผู้สารไปเอาโลดพ่อใหญ่
ป๊าดป้าเล็ดเว้าตาตกใจเนาะรางวัลที่หนึ่งเอาเบิดแล้วพะนะ
เอามันเอาแต่บางหกใบเป็นสนอก
ป๊า
โอ้ยเฮาก็ไปหาเอาทางอื่น
ด
เออ
เอา
ก็ยังว่าให้
เจ้าก็จะ
กัน
เพิ่นหาทาง
บอกว่าอี
เอาวนมันตกกลับพร้อมมันก็หลายตัวเนาะ
อืม
อ๋อเจ้าซื้อหนึ่งสองสองหนึ่ง
เออซื้อหนึ่งสองสองหนึ่งก็กลับ
นั่นบ่ซ้ำซ้ำไม่นั่นบ่ใหญ่ดินั่นใหญ่เติบดินั่นไม่นั่นนี่ไม่หมดกับหัว
ก็สิตัวใหญ่กว่านั้นอยู่
เออมันก็ นั่นล่ะปะตันมันก็ใหญ่เติบอยู่
เออ มันต้องซ้ำไม่นั่น
อืม
มันจำดำเสียม
เอาเอาใส่ถุงปุ๋ย
จะได้จังจับเลย
เอาใส่ถุงปุ๋ยไปปล่อยเลยแม่นบ่
ใส่ถุงปุ๋ยมันหนักกว่าโยนพุ่นเนาะ
อ๋อจะได้จังจับเลย
เอาติดกาวไหม
เการักหนู
เออ
เอ้า
ดิ้นกระลึกกระลึกอยู่แต่เขียวไปย่อง
คันคันบ่ติดกาวหมู่เจ้าก็บ่รู้ว่าเรือนมันว่างูเข้าเรือนเด้อตัวนี้
บ่เลย
ตาเสาหือตาดึกตาสือ
โอ้ยสวยๆนี่ไปกินของง่ายมากนี่แหม่
โอ้สวยแล้วขันจริงของง่าย
อ๋อ
หมู่ข่อยสองโมงสองโมง
ย่ามปัญหากินน่ะ ย่ามนี่บ่เป็นอย่างดี้ลี่
อืม โอ โอ้มาเข้าเข้าช่วงสองโมงเช้า
สองโมงเช้า
อืม
สองโมงเช้าข่อยข่อยมาเบิ่งเวลา
โอ้ยยามให้โชคลาภตัวนี้
เออ
เราสิสามโมงนี่
อยู่สองโมงเช้า
นั่นสองโมงเช้าหัน
มามาให้โชคให้ลาภ
ข่อยมาเบิ่งเวลาอยู่ กินข้าวง่าย
คันมายามคืนจังก็บ่เห็น
กินข้าวง่ายแล้ว
สองโมงกับสองศูนย์สองหนึ่งคือเขาสองโมง
โอ้ยข้อยบ่ตีหลายเนาะป้าเล็ดเนาะ
โอ้ยเจ้าสิตีไปหยังข่อยเอาตั้งสองหนึ่ง
เอาแต่บ้านเลขที่นี่แหล้ว
สันข่อยฝันสันข่อยซื้อแล้วสันข่อยฝันมีแนวกินแนวใดอันตีนำมาโลดเห็นบ่งวดมาหันฝันมาได้กินตำบักหุ่ง
อ๋อ นะคะเอาย้ำให้กันน่ะบ้านเลขที่
หังหังหังบ่ได้ไปเล่นคุ้มพุ่นซื่อๆที่ว่าหัน
ป้าเล็ด บ้านเลขที่หนึ่งสองเนี่ยเนาะข้อยสิจำมาป้าเล็ดเนาะหนึ่งสอง
แต่ เออ
ถ้าไปเก็บเห็ด
เนี่ยเนาะ อืมหนึ่งสอง
หนึ่งสองละ
อัน
ก็ถึงเลข
อันงวดว่างหันจะถือหกร้อยได้เนาะ
โอ้ยอย่าว่ามาบอกหอมผัวสิหัวจัก
เอาอันถือเลขก็ยันแต่ผัวหูจักแต่แม่นเอ้าอันผัวเจ้าบ่เบิ่งโทรศัพท์จักเที่ย YouTube กันน่ะ
บ่ บ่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 ต้องเว้าละ
แต่ว่ารู้แต่ว่าถืออยู่แม่นบ่งวดว่างหัน
วัดวัด
เพิ่นบ่เบิ่งแหมเพิ่นบ่เบิ่งโทร
มันบอกควรว่าบ่บ่ให้ถือ
อ๋อบอกผัวว่าบ่ถูก
ว่าบ่ถือ
อิหยังก็ดอก
เพิ่นบ่เบิ่ง เพิ่นบ่ให้เบิ่งโทรศัพท์ดอกบ่เบิ่ง YouTube ซ้ำเนาะพ่อใหญ่
ยามเพิ่นกดพ้อเพิ่นก็บ่เบิ่ง
ครับก็สำหรับตัวเลขที่อ่าเจ้าของบ้านเพิ่นได้ซื้อไว้นะครับ ก็มี หนึ่งสองแล้วก็หนึ่งเจ็ดนะครับเด้อเพิ่นได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วหกคู่นะครับ พี่น้องก็นำไปพิจารณาลองเบิ่งนะครับอ่าบางเทื่อก็เป็นโชคลาภเด้อครับเด้ออันเรื่องงูเข้าบ้านนะครับ ก็ขอให้พี่น้องโชคดีโชคมานสุผู้สุคนเด้อสวัสดีครับ